สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา แปดสิบเอ็ด วัดไชนาวาส จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทครุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด หลักสูตรนี้ออกแบบโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล ตามแนวทางปฏิบัติของพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทั้งนี้ผู้เรียนจะได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เรียนง่ายใช้เวลาน้อย เห็นผลจริง ทำอย่างเป็นระบบตามหลักการ ประโยชน์ของสมาธิ สิบสอง ประการ หนึ่ง ทำให้หลับสบาย คลายกังวล สอง กำจัดโรคภัยไข้เจ็บ สาม ทำให้สมองปัญญาดี สี่ ทำให้รอบคอบก่อนทำงาน ห้า ทำให้ระงับความร้ายกาจ หก บรรเทาความเครียด เจ็ด มีความสุขพิเศษ แปด ทำให้จิตใจอ่อนโยน เก้า กลับใจได้ สิบ เวลาสิ้นลมพบทางดี สิบเอ็ด เจริญวาสนาบารมี สิบสอง เป็นกุศล หลักสูตรครูสมาธิรุ่น ห้าสิบเอ็ด เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ พิธีปฐมนิเทศพร้อมกันทั่วประเทศ วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจเรียนสมาธิสามารถสมัครได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา แปดสิบเอ็ด วัดไชนาวาส หรือตามจุดประชาสัมพันธ์ที่ท่านพบเห็น แล้วมาเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ